ครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ อี พี ที่สามกันนะครับสำหรับหัวข้อเรื่องสมการ อี พี ที่สามเนี้ยจะสอนน้องในเรื่องของการดูว่า ตัวไม่ทราบค่า ในสมการคืออะไรนะครับ หลักสำคัญของการเรียนรู้ไอ้ตัวละครที่ชื่อว่าตัวไม่ทราบค่าเนี่ยก็คือ ตัวอะไรก็ได้ที่เรามองเห็นในโจทย์เนี่ยแล้วมันไม่ใช่ตัวเลข ทุกๆตัวล้วนเป็นตัวไม่ทราบค่าทั้งนั้นนะครับ แค่นี้เองนะครับ มาซ้อมกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งจงเขียนถูกหน้าสมการที่มีตัวไม่ทราบค่าและเขียนผิด หน้าข้อที่ไม่มีตัวไม่ทราบค่านะครับ ข้อที่หนึ่ง โจทย์บอกมาว่าหกสิบบวกกอไก่เท่ากับหนึ่งร้อยห้า เอาตาเล็งเลยนะครับน้องตัวที่มันไม่ใช่ตัวเลขอ่ะคือตัวไม่ทราบค่านี่เลยตาเล็งแล้วเราก็จะเห็นว่า มันคือ ตัวกอไก่เนี้ยนะครับเจอแล้วครับตัวไม่ทราบค่าถ้าเจอตัวนี้แสดงว่าสมการนี้เรามองเห็นตัวไม่ทราบค่าแล้ว เราก็ตอบติ๊กถูกสีเขียวไปนะครับข้อที่สอง x หารยี่สิบเท่ากับ สี่พัน เอาตาเล็ง ทีเดียวก็รู้แล้วนะครับ x เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลขครู x มันไม่ใช่ตัวเลขครับอ่า x ไม่ใช่ตัวเลขนะครับมันก็คือตัวไม่ทราบค่านั่นเอง เมื่อเรารู้ว่าตัวนี้เป็นตัวไม่ทราบค่าเราก็ตอบไปว่า ข้อสามครับห้าคูณเก้าเท่ากับ a คูณห้านะครับ ครูก็สอนให้น้องเอาตาเล็งเหมือนเดิม แบบง่ายๆเลยก็คือดูนี่ครับตัว a เป็นตัวไม่ทราบค่านะครับแสดงว่าแสดงว่าข้อนี้ก็คือมีตัวไม่ทราบค่าก็คือ a เราก็ทำการตอบเลยนะครับ ตัวไม่ทราบค่าตัวนี้นะครับข้อที่สี่ครับสอเสือเอาไปหารกับสามเท่ากับสามสิบหกนะครับ ตาเล็งเหมือนเดิมก็จะเห็นว่า ตัวที่ไม่ทราบค่าก็คือตัวนี้คือตัว สอเสือนั่นเองนะครับตัวสอเสือตัวนี้ ที่ครูไฮไลท์ให้ดูแสดงว่าข้อนี้มีตัวไม่ทราบค่าอยู่ก็คือ ตัวสอเสือ นั่นเองนะครับ ข้อที่ห้าครับหกคูณสามสิบเจ็ดเท่ากับสองร้อยยี่สิบสอง โหมองดูแล้วเป็นตัวเลขล้วนๆเลยถ้าเห็นตัวเลขล้วนๆอย่างนี้แสดงว่าไม่มีเลยครับไม่มีตัวไหนที่เป็นตัวไม่ทราบค่าเลยคือทราบค่าหมดเลยเพราะว่ามันเป็นตัวเลขตัวเลขเป็นตัวเลขที่มีค่าเห็นมันหมดแล้วแบบนี้แสดงว่าข้อนี้ไม่มีตัวที่ไม่ทราบค่าเลยนะครับเราก็ เลือกกากบาททิ้งไปนะครับ ต่อมาครับข้อที่หกครับต่อเต่า คูณสิบหกเท่ากับหนึ่งร้อยสิบสอง ตัวไม่ทราบค่าที่เราเห็นตัวแรกก็คือต่อเต่านั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้เราก็ติ๊กถูกไปนะครับ ข้อที่เจ็ดครับ ไอ้มันให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยแล้วก็คูณสิบห้าเท่ากับสามร้อยสามสิบ หลายคนก็ อาจจะสงสัยว่าที่ผ่านมาเจอเป็นตัวอักษรตัวหนังสือหมดเลยคราวนี้ไปเจอรูปร่างสี่เหลี่ยมบ้าง ตัวสี่เหลี่ยมนี้ถือว่าเป็นตัวไม่ทราบค่าเช่นกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวเลขบอกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไม่ทราบค่าเหมือนกันนะครับตัวสี่เหลี่ยมนี้ดังนั้น ข้อนี้ก็สรุปได้ว่านะครับมีตัวไม่ทราบค่าคือตัวสี่เหลี่ยม เราก็ ติ๊กถูกไปนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่แปดนะครับสามสิบเก้าลบสิบห้าเท่ากับยี่สิบสี่นะครับ ไม่ต้องหาผลลัพธ์ด้านซ้ายไม่ต้องหาผลลัพธ์ด้านขวาไม่ต้องเอามาปะปนให้งงงวยกันนะครับตอนนี้เรากำลังดูแค่ว่า ตัวไหนเนี่ย เป็นตัวทราบค่าไม่ทราบค่านะครับ ข้อนี้ครับสามสิบเก้าลบ ลบสิบ สามสิบเก้าลบสิบห้าเท่ากับยี่สิบสี่ไม่มีเลยครับไม่มีตัวไม่ทราบค่าเลยนะครับดังนั้นข้อนี้ เราก็จะตอบว่า ไม่มีตัวไม่ทราบค่านะครับ ข้อที่เก้าครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดลบยี่สิบสี่เท่ากับ สามเหลี่ยมนะครับ ตัวที่เป็นตัวไม่ทราบค่าที่เราเห็นก็คือ ตัวนี้ครับตัวสามเหลี่ยมดังนั้นนะครับข้อนี้ก็จะพบว่า มีตัวไม่ทราบค่าอยู่เราก็จะตอบว่ามีตัวไม่ทราบค่าอยู่ครับและข้อสิบครับยี่สิบบวกยี่สิบเท่ากับสองคูณยี่สิบนะครับดูแค่ตัวเลขอย่างเดียวตัวนี้เป็นตัวเลขล้วนๆเลยนะครับไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องมานั่งคำนวณอะไรทั้งสิ้น เราสามารถตอบได้เลยว่าข้อนี้ไม่มีตัวที่ไม่ทราบค่าเลยนะครับดังนั้น เราก็จะตอบ กากบาทผิดไปนะครับ ครับก็จบไปครับกับ อี พี ที่สามนะครับในการเรียนรู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไม่ทราบค่ากันนะครับน้องๆก็หวังว่าน้องๆจะเรียนรู้เพิ่มเติมได้ดีขึ้นนะครับแล้วพบกันใน อี พี หน้านะครับ